Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมานั่งรถเมล์ฟรีกันทุกคนหรือว่าเป็นรถ อี BRT รุ่นใหม่ของเมืองไทยนั่นเอง ว่าจะเป็นแนวใดเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ให้นั่งฟรีอยู่เนาะอ่าจนฮอดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาอ่าปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองอ่านั่นแหละสาววอนก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันเนาะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของคลิปเนาะหรือว่าเจ้าของช่อง Bangkok on site เนาะทุกคนที่สาววอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย มาณที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลย สาววอนจะขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ฮู้ไปพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะอ่ะ let's go Bangkok on site
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Bangkok on Site กับผมไอเดียดารันพบครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่คงจะได้ทราบข่าว เกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นระบบเก่า แต่เพิ่งมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นของใหม่ อย่างรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT กันไปแล้วแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะหลังจากที่รถเมล์ BRT เดิมที่มีสภาพทรุดโทรมถูกแทนที่ด้วยรถรุ่นใหม่ที่เป็นรถเมล์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี Bus และเริ่มวิ่งให้บริการมาแค่ไม่กี่วัน โครงการนี้ก็ถูกพูดถึงกันมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกระแสดราม่าต่างๆ จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ แล้วก็ในสื่อกระแสหลักที่นำเสนอกันไปในหลายประเด็น และด้วยเหตุนี้รายการที่คอยติดตามสารพัดโครงการในกรุงเทพและปริมณฑลอย่าง Bangkok on Site ของเรา ก็เลยต้องเกาะติดพาคุณผู้ชมมาชมกันแบบชัดๆในวันนี้ด้วย ว่าโครงการนี้สรุปแล้วมีเรื่องราวความเป็นมายังไง ตอนนี้มีสภาพแบบไหน ดีกว่าเดิมบ้างไหม และยังมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนกันอีกบ้างนะครับ สำหรับเส้นทางของรถเมล์ด่วนพิเศษ BRT สายนี้ ในปัจจุบันก็ยังคงเป็นเส้นทางเดิมที่วิ่งให้บริการมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หรือเกือบ สิบห้าปีมาแล้ว
อืมโอ
โดยมีจุดเริ่ม้ต้นที่สถานีสาทร
เกือบสิบห้าปีแล้ว
บริเวณทิศใต้ของแยกสาทรนราธิวาส วิ่งไปตามถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ไปเลี้ยวขวาเข้าถนนพระรามที่สาม ที่แยกพระรามที่สามนราธิวาส ข้ามสะพานพระรามสาม ผ่านถนนรัชดาภิเษกท่าพระ แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนราชพฤกษ์ ไปสิ้นสุดที่สถานีราชพฤกษ์ บริเวณใต้สะพานข้ามแยกรัชดาตลาดพลู เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีตลาดพลู ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีสถานีรวม สิบสอง สถานี แต่ล่าสุดก็ได้มีการเพิ่มสถานีขึ้นมากลางทางด้วยอีก สอง แห่ง พร้อมกับการเปลี่ยนรถใหม่เป็นรถเมล์ไฟฟ้า นั่นก็คือสถานีถนนจันทร์เหนือ
อืม
กับสถานีถนนจันทร์ใต้ ทำให้มีสถานีให้บริการรวม สิบสี่ สถานีนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีสาทร รหัสสถานี บีหนึ่ง
อื้อฮือ
ซึ่งเป็นสถานีหลักต้นสายที่เชื่อมต่อกับสถานีช่องนนทรีของรถไฟฟ้า บี ที เอส ตรงบริเวณแยกสาทรนราธิวาส
สะอาดแฮงเนาะทุกคน
ใกล้กับสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีนี่เองนะครับ โดยในช่วงที่รายการของเราออกอากาศนี้ก็เป็นช่วงที่รถ BRT กำลังอยู่ระหว่างทดลองให้บริการฟรี ซึ่งจะไม่มีการเก็บค่าโดยสารตลอดเส้นทาง
อืม
ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ว้าว
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นค่อยเริ่มเก็บค่าโดยสารกันต่อไป
โอ้โฮสุดยอด
ดังนั้นผู้ที่มาใช้บริการในช่วงนี้ก็ไม่ต้องซื้อตั๋วอะไรทั้งนั้นเลย สามารถเดินผ่านประตูกั้นของทุกสถานีเข้าไปสู่ชานชาลากันได้เลยครับ ในวันนี้เราจะทดลองใช้บริการพร้อมเก็บภาพบรรยากาศกันประมาณครึ่งสาย
สุดยอดเลย
จากสถานีต้นทางแห่งนี้ไปจนถึงสถานีวัดด่านบนถนนพระรามที่สาม แล้วก็ย้อนกลับมาปิดท้ายกันที่นี่ ซึ่งก็จะเป็นเส้นทางช่วงที่ผ่านสถานีรายทางทั้งรูปแบบดั้งเดิม แล้วก็สถานีชั่วคราวที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ
อืม สวยสะอาดเนาะทุกคน สถานี ว้าว
ที่สถานีสาทรซึ่งเป็นสถานีต้นสายนี้เนี่ยเขาก็จะมีชานชาลาสำหรับให้รถขาเข้าวิ่งเข้ามาจอดส่งผู้โดยสารก่อน อยู่ที่ฝั่งขวามือที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านู้น
อืม
หลังจากที่ผู้โดยสารลงจากรถหมดแล้ว เขาก็จะไปกลับรถที่ด้านหลังสถานี แล้วจอดรอเวลาตามรอบให้บริการแป๊บหนึ่ง ก่อนวนมารับผู้โดยสารขาออกที่มุ่งหน้าไปฝั่งปลายทางราชพฤกษ์ที่อีกชานชาลาหนึ่ง ทางฝั่งทิศตะวันออกของสถานี ด้านขวามือของเรานี้เองโดยในปัจจุบันสถานีสาทรแห่งนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในสองสถานีที่มีชานชาลารอรถเป็นห้องติดแอร์
อื้อฮือ
ซึ่งอีกสถานีหนึ่งก็คือสถานีราชพฤกษ์นั่นเองครับ
ว้าว สถานีรอติดแอร์ทุกคนเย็นสบายเลย
ตอนนี้รถบี อาร์ทีที่เราจะทดลองนั่งกันก็กำลังเข้ามาสู่ชานชาลาแล้วครับ
สุดยอด
ซึ่งถ้าใครที่เคยใช้บริการ BRT สายนี้กันมาก่อนแล้วเนี่ย ก็คงจะคุ้นเคยกันดีว่าแต่ดั้งเดิม รถจะจอดเทียบตรงหน้าโถงกระจกนี้ และประตูขึ้นรถก็คือประตูกระจกที่จะเปิดตรงกันกับประตูรถ เหมือนเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าตามสถานีที่มีประตูกั้นชานชาลา
อืม
แต่เนื่องจากรถบัสรุ่นใหม่ที่นำมาแทนที่รถเก่าชุดนี้ เขาเลือกสั่งซื้อมาเป็นรถแบบชานต่ำ ในขณะที่ตัวชานชาลาเป็นชานสูงที่สร้างมาให้เสมอระดับกับตัวรถเก่าทำให้ตอนนี้รถจะไม่สามารถจอดเทียบชานเดิมได้ โดยการแก้ไขก็คือ
อืม
เขาได้มีการสร้างชานชาลาใหม่ต่อออกไปที่ปลายชานเดิมของทุกสถานี เป็นบันไดหรือทางลาดลงไปสู่ระดับพื้นดินเลย เพื่อให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกันกับชานต่ำของตัวรถรุ่นนี้ ส่วนชานชาลาเดิมก็จะมีหน้าที่เป็นแค่จุดยืนรอรถเท่านั้นดังนั้นปัญหาแรกที่ผู้ใช้บริการหลายคนเริ่มบ่นกัน ก็คือการที่ต้องเดินผ่านบันไดแคบๆ ลงไปสู่จุดที่เข้าใจว่ายังเป็นแค่ชานชั่วคราวเพื่อขึ้นรถแบบนี้ โดยที่ตัวชานใหม่ก็ไม่ได้สูงเสมอกันกับชานต่ำของตัวรถด้วย ซึ่งจุดนี้หลายคนก็เปรียบเทียบกันชัดเจนเลย ว่าแบบเก่าดูจะสะดวกสบายกว่ามากเลยนั่นแหละนะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในรถกันแล้ว ก่อนอื่นก็มาชมภาพบรรยากาศภายในตัวรถแบบคร่าวๆกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปว่ากันเรื่องชานชาลาอีกทีครับ สำหรับรถ BRT รุ่นใหม่นี้ก็เป็นรถปรับอากาศที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น อี วี Bus มีการสั่งผลิตขึ้นมาให้บริการ
โอ้โฮ
ยี่สิบสาม คัน ตัวรถมีประตูเข้าออกฝั่งซ้าย
ว้าว
สอง ประตู คือกลางคันรถและด้านหน้าตรงข้ามที่นั่งคนขับ กับที่ฝั่งขวา หนึ่ง ประตู ซึ่งประตูที่ใช้หลักๆตอนนี้ก็จะมีแค่ประตูเดียวด้านขวาตรงกลางคันรถ เนื่องจากชานชาลาของทุกสถานีในปัจจุบันจะอยู่ที่เกาะกลางถนน ส่วนประตูซ้ายก็มีไว้เผื่อส่วนต่อขยายในอนาคต ที่ส่วนใหญ่จะจอดเทียบริมทางเท้าด้านซ้ายแทนนั่นเองนะครับ ภายในรถก็มีหน้าจอที่ใช้เป็นทั้งจอประชาสัมพันธ์ รวมทั้งแสดงแผนที่การเดินรถ ซึ่งจริงๆทางกทมที่เป็นเจ้าของโครงการเขาก็บอกไว้ว่าตัวรถได้มีการติดตั้ง
อื ม
จี พี เอส เพื่อแสดงตำแหน่งรถโดยสารบนแนวเส้นทางด้วย อันนี้ใครที่เคยนั่งรถรุ่นเก่าก็คงจะคุ้นเคยกันดี เพราะรุ่นเก่าก็มีแบบนี้แล้วเช่นกัน แต่เท่าที่เห็นบนรถใหม่
สุดยอดเลย
ตอนนี้จะยังไม่มีการแสดงตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์บนหน้าจอ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะยังอยู่ระหว่างการติดตั้งระบบกันอยู่ครับ ในเรื่องของที่นั่งผู้โดยสารภายในตัวรถรุ่นใหม่จะมีทั้งหมด สามสิบ ที่นั่ง พร้อมพื้นที่รองรับวีลแชร์ที่มีการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ให้ด้วย ในขณะที่ตรงพื้นสีเหลืองๆบริเวณประตูทุกจุด คือทางลาดสำหรับวีลแชร์ที่พับซ่อนไว้ ซึ่งสามารถกางออกเชื่อมกับชานชาลาหรือว่าพื้นทางเท้าได้นะครับ
อืม โอ้โฮ สุดยอดเลย ความคิดดี
ที่บริเวณขั้นบันไดภายในตัวรถก็มีการฝังไฟ
เนาะ
แอล อี ดี เอาไว้ เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในตอนกลางคืนด้วยครับ
ว้าว
ในเรื่องของการชำระค่าโดยสาร
สวยงามทุกคน
หลังจากที่เริ่มเก็บค่าบริการในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย จากนี้ไปผู้โดยสารจะสามารถจ่ายค่าโดยสารได้ สอง วิธี แบบแรกคือใช้บัตร Rabbit แตะจ่ายที่จุดแตะบัตรบนรถตรงนี้เลย หรืออีกวิธีคือสแกน
อืม
คิว อาร์ Code เพื่อจ่ายผ่านแอปธนาคารในมือถือก็ได้ ซึ่งจะต่างไปจากเดิมที่ต้องกดซื้อบัตรโดยสารจากตู้จำหน่ายที่สถานี
อ๋อ
นั่นหมายความว่าจากนี้ไปทั้งตู้จำหน่ายบัตรโดยสาร
อืม
แล้วก็ประตูกั้นชานชาลาในทุกสถานีก็จะถูกยกเลิกไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ
โอ้โฮ
ทีนี้เรามาดูตรงระบบควบคุมรถของฝั่งคนขับกันบ้างครับ คอนโซลควบคุมรถก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลย โดยพวกแผงหน้าปัดต่างๆจะเป็นจอ
อืม
แอล อี ดี ควบคุมทิศทางด้วยพวงมาลัยปกติทั่วไป เกียร์รถใช้เป็นแบบกดปุ่ม
อืม
จะจอดหรือว่าออกตัวก็ใช้กดปุ่มเพื่อเปลี่ยนเกียร์เอา ส่วนระบบควบคุมการเปิดปิดประตูทั้งหมดก็เป็นแบบแมนนวล
อ๋อ
คือเวลาจอดคนขับก็ต้องกดปุ่มเองเหมือนรถเมล์ทั่วไป ซึ่งทางผู้ให้บริการเขาก็มีการกำหนดความเร็วสูงสุดในการวิ่งให้บริการไว้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมรถแต่ละคันจะรายงานผ่านวิทยุกันตลอด
อืม
ว่ารถเบอร์ไหนออกตัวตอนไหน เพื่อให้ทำเวลาตามรอบระยะห่างแต่ละคันได้ตามระบบ ซึ่งณปัจจุบันจะมีความถี่รถอยู่ที่ประมาณ สิบ นาทีต่อคันนะครับ
โอ้
สำหรับคนที่สงสัยว่าในรถมีการประกาศบอกสถานีต่อไปเหมือนในรถไฟฟ้าไหม
ว้าว
ซึ่งรถ BRT รุ่นเก่าก็เคยมีแบบเป็นเสียงอัตโนมัติ สอง ภาษาด้วย อันนี้ผมเข้าใจว่าตอนนี้ทางผู้ให้บริการน่าจะกำลังอยู่ระหว่างการติดตั้งระบบเสียงประกาศสถานีอัตโนมัติอยู่เช่นกัน เพราะณวันที่เรามาถ่ายทำยังไม่มีเสียงอย่างเป็นทางการ โดยคนขับรถบางคนก็จะทำหน้าที่ประกาศสถานีกันแบบสดๆผ่านไมโครโฟน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
อืม
แต่เหมือนจะมีแค่บางคันที่ประกาศเพราะเท่าที่ผมทดลองนั่งมา
โอ้โฮ
บางคันคนขับเขาก็ไม่ได้ประกาศครับ ช่วงนี้เราก็มาชมภาพบรรยากาศของเส้นทางในมุมมองหน้ารถกันสักนิดนึง
อื้อฮือ
ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมภาพตัวรถดูเอียงๆ อันนี้ต้องบอกว่าเอียงจริง ไม่ได้เป็นปัญหาด้านเทคนิคการถ่ายทำนะครับ เพราะดูเหมือนว่าทางวิ่งของรถจะเอียงลาดจากขวาลงไปทางซ้ายพอสมควร ยิ่งช่วงเข้าใกล้สถานียิ่งชัดเจนเลย
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการเดินทางอะไร ส่วนเรื่องความนิ่มของรถ ถ้าเทียบกับรถรุ่นเก่าแล้ว ถือว่าตัวใหม่นี้วิ่งนิ่มกว่ามาก ทั้งการออกตัว การจอด และแน่นอนว่าเสียงรถเบามาก เพราะว่าเป็นเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ด้วยความที่ตัวทางวิ่งไม่ได้มีการปรับปรุง แล้วหลายจุดก็เริ่มมีความขรุขระ ก็เลยมีโยกคลอนกันบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ถือว่าให้ความรู้สึกคล้ายกับนั่งรถไฟฟ้าล้อยางแบบสายสีทองหรือว่าโมโนเรลอยู่ครับ
อืม
และตรงนี้ก็คือสถานีถนนจันทร์ใต้ที่มีแค่เต็นท์ผ้าใบเล็กๆ กับป้ายจุดจอดแบบนี้ เช่นเดียวกันกับสถานีถนนจันทร์เหนือ เพราะสองสถานีนี้เป็นสถานีที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ จนเป็นประเด็นดราม่ากันว่าดูลงทุนน้อยไปหน่อย แม้จะรู้ว่าเป็นแค่อาคารชั่วคราวระหว่างที่รองบก่อสร้างสถานีใหม่อย่างเป็นทางการก็ตาม อันนี้ทางเราก็คงไม่ขอออกความคิดเห็นก็แล้วกัน เพราะอย่างที่บอกไปว่ายังไงก็เป็นแค่การใช้งานชั่วคราว ก็ขอรอดูแบบสถานีจริงที่จะพัฒนากันต่อก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ไม่ต้องรอกันนานมากนักจะดีที่สุดนะครับ และหลังจากที่เดินทางกันมาได้ราว สิบห้า นาที ตอนนี้เราก็มาลงจากรถกันที่สถานีวัดด่าน ซึ่งเป็นจุดหมายการเดินทางของเราในวันนี้ครับ ในโอกาสนี้เราก็แวะกลับมาคุยเรื่องชานชาลากันต่อนิดนึง คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าเหตุผลที่ทางกทมเขาเลือกให้รถรุ่นใหม่เป็นรถชานต่ำที่มีพื้นห้องโดยสารสูงจากระดับผิวถนน สามสิบสี่ เซนติเมตร จนเป็นเหตุให้ต้องมาต่อเติมบันไดสถานีเดิมกันวุ่นวายเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็คิดด้วยวิสัยทัศน์ที่เผื่อการต่อขยายเส้นทางในอนาคตนะครับเพราะตามแผนล่าสุดของทางกทม เขาก็มีแนวคิดที่จะเพิ่มเส้นทาง BRT ให้ครอบคลุมย่านใจกลางเมืองอีกหลายจุดเลย ดังนั้นการใช้รถชานต่ำก็จะทำให้ประหยัดงบประมาณในการก่อสร้างจุดจอด โดยสถานีใหม่ๆก็จะสามารถทำเป็นเหมือนป้ายรถเมล์ธรรมดาบนทางเท้าได้เลย ไม่ต้องมาสร้างชานสูงพร้อมอาคารใหญ่โตเหมือนในยุคแรก แต่คำถามคือ แล้วการแก้ไขสถานีเดิมด้วยการทำบันไดหรือทางลาดยื่นออกไปจากชานชาลาเดิมแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วจริงหรือเปล่า เพราะยังไงก็ต้องมีการลงทุนก่อสร้างหลังคากันแดดกันฝนเพิ่มเติมอีกอยู่ดี ซึ่งจากที่ทางผมได้พูดคุยกับหลายๆฝ่าย ทั้งผู้ใช้บริการ ผู้เชี่ยวชาญ รวมทั้งเพื่อนๆสื่อที่ติดตามเรื่องการพัฒนาเมืองอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็มีอีกข้อเสนอหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน นั่นก็คือจะเป็นไปได้ไหม ถ้าจะใช้วิธียกพื้นทางวิ่งรถโดยสารช่วงที่เข้าสถานีให้สูงขึ้นแทน เป็นทางลาดขึ้นมาเพื่อให้รถชานต่ำวิ่งขึ้นมาสูงเทียบเสมอชานชาลาเดิม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย นอกจากจะไม่ต้องต่อขยายสถานีแล้ว
อืม
ยังจะทำให้สามารถใช้งานชานชาลาเดิมที่มีอยู่แล้วได้โดยตรงเลยด้วย ส่วนปัจจัยสนับสนุนหรืออุปสรรคในทางวิศวกรรม อันนี้เราก็บอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ยังไงก็ขอฝากแนวคิดนี้ไว้ให้ช่วยพิจารณา เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกในการพัฒนาปรับปรุงด้วยก็แล้วกันนะครับ และที่เราได้ชมกันไปนี้ก็คือภาพบรรยากาศปัจจุบันของรถเมล์ไฟฟ้าด่วนพิเศษ อี BRT ที่ในขณะนี้อยู่ระหว่างทดลองให้บริการฟรีในช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวันครับ เรื่องสภาพการให้บริการต้องบอกคุณผู้ชมว่าเนื่องจากตอนที่เรามาถ่ายทำเป็นช่วงกลางวันของวันธรรมดานอกชั่วโมงเร่งด่วนทำให้ทั้งปริมาณผู้โดยสารแล้วก็สภาพการจราจรค่อนข้างโปร่งโล่งพอสมควรซึ่งทางเราก็ได้ยินมาจากผู้ใช้บริการท่านอื่นๆว่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นด้วยความถี่รถที่มา สิบ นาทีต่อคันเทียบกับปริมาณผู้โดยสารที่มีมากมายทำให้มีความหนาแน่นกว่านี้มากแล้วดูเหมือนว่าการที่ทางตำรวจยังไม่สามารถแก้ไขเรื่องที่รถยนต์ทั่วไปเข้ามาวิ่งในเลนพิเศษของ BRT ได้ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมเลยทำให้ช่วงที่ BRT ควรจะเป็นตัวเลือกการเดินทางที่ดีที่สุดตามวัตถุประสงค์กลับกลายเป็นรถเมล์ธรรมดาที่ต้องจอดติดไปพร้อมกับรถคันอื่นๆบนท้องถนนไม่สามารถทำเวลาได้ตามที่กำหนดไว้เหมือนช่วงปกติแบบนี้ซึ่งในฐานะผู้ใช้บริการก็คงต้องขอฝากเสียงสะท้อนตรงนี้เนี่ยไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยว่าถ้าอยากให้ BRT ทำหน้าที่เป็น BRT ได้จริงๆปัญหาเหล่านี้ก็สมควรจะได้รับการแก้ไขกันให้ได้รวมทั้งสร้างให้เป็นมาตรฐานตอนที่ขยายเส้นทางไปยังสายอื่นๆต่อไปในอนาคตด้วยถึงตอนนั้นเราถึงจะคาดหวังที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมผู้เดินทางให้ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้วมาใช้ขนส่งสาธารณะที่รวดเร็วและสะดวกสบายโดยแท้จริงกันต่อไปนะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างให้ปรับปรุงซึ่งบางอย่างก็คงอยู่ในแผนอยู่แล้วแต่อาจจะต้องรอการอนุมัติงบประมาณลงมาในขณะที่อีกหลายๆอย่างอาจจะต้องฟังกระแสจากผู้ใช้บริการแล้วค่อยๆปรับกันไปจนกว่าจะสมบูรณ์ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีประเด็นไหนนอกเหนือจากที่รายการของเรานำเสนอไปแล้วรู้สึกว่าอยากให้มีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นอีกบ้างก็ร่วมแบ่งปันความคิดเห็นกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลยแล้วทางเราจะรวบรวมนำไปส่งต่อให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยความหวังว่าจะได้มีการนำไปพิจารณาแก้ไขกันต่อไปเพื่อให้เราได้มีระบบขนส่งมวลชนที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่างที่คนกรุงเทพทุกคนควรจะได้รับครับชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด
อืม อืม สุดยอด
subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลยหรือถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถโดเนทกันเข้ามาได้ผ่านทางปุ่ม Super Thanks ของ YouTube ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการ Bangkok on Site ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย ว้าวทุกคนและนี่ก็คือเมืองไทยที่เพิ่นมีความใส่ใจทุกรายละเอียดอีหลีที่เพิ่นพัฒนาบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นให้เจริญให้แบบว่าอ่าคันสิฮ้องก็ว่าลดการสัญจรติดขัดในตัวเมืองในเมืองไทยนั่นเองทุกคน แล้วเพิ่นก็ได้มีรถ อี BRT นี่ขึ้นมาเพื่อสนองความ ต้องการความสะดวกให้ประชาชนที่มีการสัญจรแบบว่าบ่ได้ติดขัดหลาย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็เบิ่งเอาเป็นบทเรียนเอาเป็นแบบเป็นอย่างได้เนาะทุกคน อ่ะสาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อฝากช่องของสาววอนเนาะวอนว้าวสาวโพนโฮงเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนเนี่ยเด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจก็สามารถอ่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เนาะอยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย